ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้อยู่ผมเอี่ยมจากช่องชัดคอมนะครับ วันนี้ผมมีเป็นจอ Gaming Monitor จากทาง benqzowie นะครับ วันนี้มากับจอ เอ็กซ์ แอล สองสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ เป็น Gaming Monitor ที่ให้อัตรา Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นะครับ เป็นจอที่ออกมาได้ประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับ มันมาเมื่อตอนที่ Pro Player ประเทศไทยเนี่ยหัน มาใช้จอที่เป็นอัตรา Refresh Rate ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ในการซ้อมและก็ในการแข่งขันที่เริ่มเป็นระดับสากลในประเทศไทยนะครับ เจ้าจอตัวนี้ นะครับ เป็นหน้าจอที่ตั้งแต่เปิดตัวเนี่ยมันเป็นหน้าจอที่ผมบอกเลยว่ามันเป็นราคาเป็นมิตรนะครับ น่าจะเป็นราคาเกือบเป็นตัวราคาที่ต่ำที่สุดแล้ว นะครับ แต่ได้เป็นหน้าจอ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ หนึ่ง millisec นะครับ บอกเลยว่าเป็น หน้าจอที่สามารถใช้ในการเล่นเกมเนี่ย ดีมาก อัตรา การตอบสนองไวมาก เป็น Panel TN อาจจะสีสันไม่สวยมาก แต่ว่าเล่นเกมเนี่ย รับรองว่า รวดเร็ว หันเมาส์ทางนี้ไปทางนู้นเจอทางนั้น เจอเขาก่อนเห็นเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูสเปค แล้วคร่าวๆที่ผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ว่าเจ้าจอที่ออกมาถึง สี่ถึงห้า ปีแล้วเนี่ย นะครับ จะสามารถสู้จอที่ออกมาใหม่ๆในช่วงนี้ได้หรือเปล่านะครับเจ้าจอตัวนี้ราคาปัจจุบันนะ เท่าที่เห็นล่าสุดเนี่ยในเว็บ เจ บี Online ไม่ว่าจะเป็น เจ บี Advice Banana ไอ ที City หรือว่า Ace หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ที่ หกถึงเจ็ดพัน เท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันครับไป โอเคครับ เราก็มาดูทางด้านของด้านหน้าของจอกันก่อนนะครับ จอตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ แอล สองสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ อ๋อ ผมลืมบอกไปนะครับเจ้าตัว BenQ เอ็กซ์ แอล สองสี่หนึ่งหนึ่ง ซีรีส์นี้เนี่ย มันจะมีตัวที่มีตัว P ตามหลังกับไม่มีตัว P ตามหลังแบบนี้ นะครับ มันจะต่างกันตรงที่ถ้ามีตัว P ตามหลังเนี่ยจะมีตัว Display Port มาด้วยนะครับ แต่ถ้าตัวเป็นตัวนี้เนี่ยจะสามารถต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ เนี่ยได้เฉพาะเป็นสาย ดี วี ไอ สีขาวหัวสีขาวอันใหญ่ที่เขาให้มาจากในกล่องนะครับ เราไปใช้ ดี วี ไอ จากบ้านๆเราใช้ไม่ได้นะ มันจะไม่ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ มันเป็น ดี วี ไอ ดี นะครับ โอเคนะครับ ฟีเจอร์หน้าจอตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี อัตรา Refresh Rate ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็อัตราการตอบสนอง หนึ่ง millisec เท่านั้นเองนะครับ ตัวหน้าจอด้านหน้านะครับ เป็นจอแบบด้านนะครับ ช่วยลดการสะท้อนทำให้เราโฟกัสกับเกมได้มากขึ้นนะครับ ด้าน ส่วนตัวขอบของจอเนี่ย เนื่องจากจอตัวนี้เป็นจอราคาประหยัดเนาะ แล้วก็เน้นกับการเล่นเกม คงไม่ได้เอาไปต่อกันหลายๆจอนะครับ ก็ขอบหน้าจอก็ค่อนข้างหนา ดีไซน์เจ้าตัวนี้มันไม่ได้ดู gaming มาก แต่ว่ามัน เหมือนแบบดิบแต่ดุอะอะไรประมาณนั้นนะครับ ตัว Panel ตรงนี้ปุ่มต่างๆนะครับ เมนูต่างๆ อยู่ตรงนี้หมดนะครับ ปุ่มปิดเปิดจอนะครับ ตรงนี้มีเขียนว่า BenQ นะครับ แล้วก็รองรับ T Technology ทรี ดี Vision ของ NVIDIA นะครับ ก็คือสามารถใส่แว่นของ NVIDIA ที่เป็นแว่น ทรี ดี นะครับร่วมกันได้ แต่ในกล่องไม่ได้แถมมานะ เราต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้นะครับ เนื่องจากเป็นหน้าจอเกมมิ่งที่โปรเพลเยอร์ระดับโลกระดับประเทศเนี่ยเลือกใช้กันมากนะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีเขาเรียกว่า Black Equalizer นะครับ Black Equalizer นะครับ ก็คือในที่มืดเนี่ยเราจะสามารถเห็นได้ชัดขึ้น แล้วในที่สว่างเนี่ยจะไม่สว่างเกินไปอะไรประมาณนี้ สมมุติเราเล่น pubg อย่างเงี้ยนะครับ หรืออยู่ในบ้านนะครับ ตัวไฮไลท์ที่แสงแบบเกินมาจากหน้าต่างเนี่ย มันจะไม่สว่างเกินไปนะครับ แล้วก็เงาเงาที่อยู่ใต้หน้าต่างเนี่ย เราก็จะมองเห็น เห็น เห็นได้ง่ายขึ้น เห็นไอเทมนะครับ อย่างศัตรูใต้ต้นไม้เงี้ยเรามองไปที่เขาใช่ไหม ศัตรูใต้ต้นไม้แล้วเราเห็น หรือว่าศัตรูอยู่กลางสนามเนี่ย มันไม่ได้สว่างเกินนะครับ ตัวหน้าจอนี้จะ calibrate ให้อัตโนมัติ แล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์เป็น Color White Balance ก็คือมันจะปรับสีให้ตามโทนพวก ก็น่าพวกนี้หน้าจอเกมมิ่งก็มีอยู่แหละ ที่เป็น เอฟ พี เอส MOBA อะไรพวกนี้สีของมันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ แบบนี้นะครับ ขึ้นลงได้สูงเลยเชียวนะครับ ขึ้นมาก็ประมาณ หนึ่งฟุต เอ้ย ครึ่งฟุตนะครับ ประมาณ สิบห้าเซนติเมตรนะครับ แล้วก็สามารถหมุนได้นะครับ ไม่กดเลยเลยนะครับ หมุนได้แบบนี้นะครับ หมุนได้แบบนี้เลยปึ๊บแบบนี้นะ นี่ก็ได้ กดลงมาอย่างเงี้ยนะครับ งัดมาข้างหน้าก็ได้นะครับ เนี่ยหรือใครตั้งเหลือๆใช่ไหม เอาไปเป็นสตรีมเมอร์นะครับ ไปตั้งอ่านคอมเมนต์ Twitch ได้แบบยาวๆเลยใหญ่ๆนะครับ ยี่สิบสี่ นิ้วกำลังดีหรือเปล่านะ โอเค ก็หมุนได้ประมาณนี้ขึ้นลงได้นะครับ หมุนได้งามาข้างหน้าได้นะครับ มาข้างหน้าได้ประมาณสาม ประมาณ ยี่สิบ องศาได้นะครับ ก้ม ก้ม ก้มได้ป่าวะ ก้มได้นิดนึงประมาณ ห้า องศาครับ นะ เดี๋ยวหมุนกลับแป๊บ โอเค กดลงมาปุ๊บ ล็อก แน่นหนาครับ ประมาณนี้สำหรับด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับ โอเคครับสำหรับด้านหลังเนี่ย เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ก็คือตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นของทาง zowie นะครับ เท่มาก ผมชอบมาก ตอนแรกตอนที่ผมซื้อมา ผมไม่รู้นะว่า BenQ กับ zowie เนี่ยคือแบรนด์เดียวกัน แล้วก็คือเออว่ะ zowie ดูแบบแต่ก่อนเมาส์มันดังอะเมาส์ zowie ใครๆก็ pro player ใช้เมาส์อะไรใช้เมาส์ zowie ผมว่า zowie คือแบรนด์อะไร แต่พอมาเจอ อ๋อตอนนั้นโอ้เออ zowie มันคือแบรนด์ที่แบบ pro player ใช้กันจริงๆนะครับ โอเคนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านไล่มาจากด้านบนเลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร คือไม่มีอะไรฉลุที่เป็นแบบดู gaming แบบตัวพวก ASUS อะไรพวกนี้นะ ตรงนี้จะมีเป็นช่องระบายอากาศนะครับ ตัวนี้จอค่อนข้างหนานิดนึงนะครับ หนาประมาณเกือบห้าเซนได้นะครับ ถ้านับตั้งแต่อย่างนี้นะ ตั้งตรงกลางที่หนาที่สุดนะครับ ไม่เหมือนตัว Samsung ที่ผมเคยรีวิวไปตัวนั้นบางมากนะครับ โอเค ตรงนี้ แต่ขายึดเนี่ยคือแน่นหนามากจริงๆนะครับ ถ้าเราถอดตรงนี้น็อตสี่ตัวออกก็สามารถนำไปแขวนได้นะครับ แล้วก็มาดูทางส่วนด้านนี้นะครับ ดูด้านข้างกันหน่อยนะครับ ด้านข้างตรงนี้มีแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตร เอาเสียบหูฟังได้ แต่ข้อแม้คือเราต้องเสียบผ่านสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เท่านั้น ถ้าเราใช้ ดี วี ไอ หรือว่า วี จี เอ เนี่ย มันจะไม่มีเสียงมานะครับ โอเคนะครับ มีช่องเสียบสาย Kensington Lock กันขโมยนะครับ สมมติเอาไว้ตั้งที่แบบงานแข่งอะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็มีที่จัดเก็บสายตรงเนี้ยนะครับ เราสายร้อยได้นะครับ วิธีการปรับขึ้นลงเนี่ยตะกี้ที่ผมปรับขึ้นลงให้ดูคือ กดอันเนี้ยแล้วก็โดนดันขึ้นมาเลยเลย ง่ายๆแบบนี้นะครับ หมุนได้เลยเนี่ย หมุนได้เลยนะครับ ได้เลยนะครับ ด้านนี้ไม่มีอะไรนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ ด้านพอร์ตข้างล่างนะครับ ตัวเนี้ยหม้อแปลงไฟนะครับ อยู่ภายในทำให้จอหนาแบบนี้แหละ คือเราเสียบปลั๊กก็คือ เราเสียบเป็นหัวปลั๊กแบบที่ power supply คอมเลยแบบนี้นะครับ power supply อยู่ด้านในแล้วนะครับ ไม่ได้แยกเป็นอะแดปเตอร์ตัว Samsung ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็น วี จี เอ นะครับ ดี วี ไอ นะครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สาม พอร์ต ตัวนี้ไม่มีตัว P นะครับ ถ้ามีตัว P จะมีเป็น Display Port ขึ้นมาอีกหนึ่งพอร์ตนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับด้านหลังนะครับ หน้าจอก็ประมาณนี้สำหรับ BenQ เอ็กซ์ แอล สองสี่หนึ่งหนึ่ง พี เอ่อ สองสี่หนึ่งหนึ่ง ตัวนี้ไม่มี P นะครับ ก็ราคา หกถึงเจ็ดพัน เนาะ เทคโนโลยีมันก็ยังโอเคนะครับ ได้อัตรา refresh rate ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ อัตราการตอบสนอง หนึ่ง millisec เร็วมากๆ เป็นถึงแม้จะเป็น Panel TN แต่สำหรับการเล่นเกมเนี่ยผมว่ามันเพียงพอแล้วนะครับ ผมเล่นเกม ผมผมบอกตรงเลยนะ ใช้ตัวนี้เล่นเกมดีกว่าไอตัว Samsung ที่ผมเคยใช้ตัวนั้นอีกนะครับ ตัวนี้คือมันดีจริงๆ สำหรับการเล่นเกมก็ลองตัดสินใจดู ถ้าตัวนั้นจะได้เรื่องการของความ curve นะครับ ได้ สอง เค ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เนาะแล้วก็ Panel เป็น วี เอ สีสวยขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจอ เอ็กซ์ แอล สองสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็สำหรับวันนี้ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมลืมพูดสเปคอะไรไปเนี่ย สเปคเนี่ยส่วนใหญ่ไปดูในเว็บกันได้นะครับ แต่ว่าคือผมจะมารีวิวให้ดูประมาณนี้ อยากรู้อะไรเพิ่มเติม สามารถเมนไว้ใต้ข้างล่างได้นะครับสำหรับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์และกด Subscribe ด้วย ผมสัญญาสัญญาว่าจะไม่หยุดพัฒนาครับสำหรับวันนี้ชัดคอม สวัสดีครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมอยากจะเสริมนิดนึงนะครับ ที่ผมพูดในเรื่องของ Black Equalizer นะครับ แล้วก็ผมจะให้ดูเมนูนิดนึงนะครับ เราดูในเรื่องของตัวปุ่มแรกนะครับ ตัวนี้เป็น blur blur reduction นะครับ ก็คือทำให้การวิ่งเนี่ย motion blur อะไรพวกนี้นะครับ มัน smooth ขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเรื่องของ picture mode ต่างๆนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น เอฟ พี เอส หนึ่ง นะครับ ถ้าเราต้องการใช้ Black Equalizer เนี่ย เราต้องอยู่ในโหมดของพวกเกมพวกนี้นะครับ โอเค อันนี้เป็นการเลือกแบบว่าเราอยากใช้อัตราส่วนอะไรเงี้ยนะครับ เราปรับได้นะครับ เป็นแบบ สิบเอ็ด นิ้วอะไรเงี้ยนะครับ แบบจอใหญ่ไปอยากหดอยากอะไรเงี้ยนะครับ บางคนแบบชอบเล่น สี่ต่อสาม อะไรเงี้ยนะครับ เล่นได้นะครับ นะครับ ก็ต่อมานะครับ มาส่วนของเมนูนะครับ ก็มาส่วนของ Picture นะครับ ก็ทั่วไป Brightness Contrast Low Blue Light ก็กรองแสงสีฟ้าทั่วไปนะครับ เรามาดูในเรื่องของ Black Equalizer นะครับ โอเคเราโอ้ปุ๊บ โอเค เรากดเข้าไปนะครับ อันนี้ผมเปิดเป็นศูนย์ดูครับ ลองสังเกตนะครับ ในเรื่องของเงาช่วงนี้นะครับ เงาช่วงนี้ที่กระทะแล้วก็หน้าต่างตรงบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะลองรันคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ดูในหลายสถานการณ์นะครับ ลองดูครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ เราเข้ามาที่ Black Equalizer นะครับ เลื่อนลงมาปุ๊บปุ๊บ โอเค เราลองเพิ่มดูครับ ลองดูครับ เห็นไหม เดี๋ยวพอสลองดูในส่วนนี้นะ ส่วนเงาพวกเงาพวกข้างล่างนะครับ เราลองลดลง เห็นไหม คืออารมณ์มันประมาณว่าจริงๆ ถ้าเราเปิดในระดับที่ดีประมาณกลางๆเนี่ย ผมว่าโอเคละ เปิดมากไปมันก็ไม่ดีนะครับ มันเป็นฝ้ามากเกินนะครับ ก็อารมณ์ประมาณว่าถ้าเป็นภาพคือเราดึงดึงในส่วนของเราขึ้นมา เราเติมแสงเข้าที่เงาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Black Equalizer แล้วก็เมนูต่างๆ ก็ไม่มีอะไรแหละ Picture Adjust เปลี่ยนพวกสีปรับสีปรับอะไรพวกนี้ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกไอตัว Color นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้การ์ดจอเข้าค่ายเขียวเนี่ย การปรับในคอมเนี่ยมันค่อนข้างลำบาก จอตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ แล้วก็ Save Setting เนี่ยก็คืออ่าเป็นตัว เราเซฟไว้ได้ว่าคนแรกเราชอบภาพแบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับ Audio นี่ก็คือถ้าเราเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เราสามารถปรับเสียงอะไรได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเมนูก็ขอบคุณครับ